เวลาจับตอกสานเส้นมันยาวบ่ครับ อย่าจับยาวครับมือข้างนี้ครับจับช่วงจ่อๆนะครับกลับไปขยับมาทีละหน่อยครับ นี่ครับ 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 ยาวจั่งซี้นะครับ มีโอกาส ที่มันสิเสียวหรือว่ามันจะสแลบครับถ้าจับยาวจั่งซี้ครับครับ ครับ ฉะนั้นให้เราจับสั้นๆจั่งซี้ครับ ยิ่งไม้จับบ่ลงเท่าใดยิ่งจับสั้นแต่ก็ระวังมือนะครับผ่าได้เลยครับเด้อ นี่ครับ ครับ
สวัสดีครับอีสานบ้านหนองบัวสิมครับผม หลังจากที่เราตอกลายตั้งแล้วนะครับบัดนี้ ผมมาแนะนำวิธี ผ่าไม้และก็เราตอกสานครับผม ซึ่งไม้นี่ผมตัดไว้เลยเด้อครับเด้อ คือผมตัดไว้แล้ว นี่ครับก็ตัดธรรมดาครับ คือหมายความว่า ตัดคอออกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตัดคอออก อันนี้ความยาวบ่จำกัดเด้อครับเด้อแล้วแต่เฮา ซึ่งส่วนมากผมสิใส่อยู่ประมาณ8ป่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้10ป่องครับ เพราะว่าป่องมันสั้นครับ เอาง่ายๆคือความยาวของเราอยู่ประมาณ ผมใส่อยู่ประมาณ3 เมตรครับ ซึ่งผมพาครึ่งแล้วครับอันนี้ครับ ต้องขออนุญาตถ่ายในห้องครับนอกห้อนขนาดครับ ก็คือความยาวบ่จำกัดครับ และกะ จำนวนเส้น ก็บ่จำกัดเด้อครับเด้อเพราะว่ามันใส่หลายอีหลีมันระบุชัดเจนบ่ได้ แล้วแต่ความน้อยความใหญ่ของ ตอกครับ ซึ่งผมสิแนะนำเนี่ยก็คือ ตอกลายตั้งผมใส่2 เซนนะครับ ใส่ขนาด2 เซนสำหรับพี่น้องเขาก็ลดขนาดลงมาเหลือจากเซนครึ่งนะครับเด้อเพราะว่า2 เซนเนี่ยมันใหญ่โพด เพราะว่าผมสานแล้วมันเฮ็ดยากครับ แล้วก็มันใหญ่กว่า กระติกที่เขาจะเอาไปหุ้มนะครับ ก็เลยให้พี่น้องเอาเซนครึ่งนะครับเด้อกำลังงามเฮ็ดง่าย เซนครึ่งความอ่อนก็เหลาอ่อนกว่าผมเหลาลง จักหน่อยหรือหลายเติบเลยครับ แต่ว่าก็อย่าอ่อนหลายนะครับเด้อ ตอกลายตั้งเอาเส้นครึ่ง เดี๋ยวครับเด้อ ทีนี้ พอตอกลายตั้งเส้นครึ่ง เขาก็เอาตัววัดตอกลายตั้งนั่นแหละครับ อย่างของผมนี่2เซนเนาะ ของพี่น้องเขา2อัดเส้นครึ่งเขาก็เอาเส้นครึ่งนี้มาวัด กับ ตอกสานนี่ครับ ซึ่ง ตอกสาน สิเอาครึ่งหนึ่งของตอกลายตั้งครับ หมายความว่าตอกลายตั้ง เส้นหนึ่งเอามาผ่าครึ่งมันจะเป็นตอกสาน2เส้นครับ ความกว้างของมันครับ ความใหญ่ของมันครับเนี่ย ใช้วิธีวัดคือกันกับตอกลายตั้งครับ เพียงแต่ว่า ตอกสาน เราสิมาผ่าครึ่ง ตอกลายตั้ง มีได้เส้นหนึ่ง แต่ว่าตอกสานเราสิมาผ่าให้เป็น2เส้นครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็ผ่าตามที่เรามาร์กไว้เลยครับ แล้วเราก็มาผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นตอกสาน พอเราผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าที่แรกเขาผ่าขนาดพอดีกับตอกลายตั้งนะครับ บัดนี้เราก็มาจักแบ่งครึ่งครับเนี่ย ซึ่งผมจักแบ่งครึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วครับ จักแบ่งครึ่งมันสิได้2เส้นนะครับ พอจักแบ่งครึ่งแล้ว เราก็สิมาจัก เอาแต่ติ๋วมันครับ ซึ่งเรายังบ่จักให้ได้เลยครับเราสิจัก ครึ่งหนึ่งระหว่างติ๋วกับอดีตมันครับ กับเตือกมันครับ นี่ครับ จับแบ่งครึ่งจั่งซี้ก่อนครับ เราสิเอาแต่ทางติ๋วมันตัวนี้ครับ ตัวนี้เราสิเอาทิ้งครับ นี่ครับ เราเอาแต่ทางติ๋วมันจั่งซี้ครับ ทีนี้เราก็สิ นี่ครับ
พอเราจักแล้วเรา ลูบเอาเสี้ยนมันออกนี่ครับ ตัวมันสิปักมือเรานะครับ
พอเราลูบแล้ว ทีนี้เราก็มาปรับแต่ง นี่ครับ ด้านข้างมันนี่ครับ ให้มันเสมอกันครับ
ปรับแต่งด้านข้างให้มันเสมอครับ พอได้ข้างหนึ่งแล้วเราก็มาดัดเอาข้างสอง อีกข้างหนึ่งให้มันได้ครับ
มันงามเสมอกันแล้วนะครับ
เราก็สิ เอาขูดติ๋วมันออกครับ ด้านที่เป็นติ๋วนะครับ ขูดเปลือกมันออกครับ เราขูดออกแล้วบัดนี้ครับ เราก็สิจักครับ จักก็คือจัก แบ่งครึ่งนี่นะครับ คือ นั่นติ๋ว นี่นั่นเตือก เราสิบ่เอาด้านเตือกครับ แต่ว่าผมเก็บไว้เด้อครับเด้อ ผมสิเอาไว้สานตุ้มกบครับ เดี๋ยวพี่น้องก็รอชมครับ เดี๋ยวสิสานตุ้มกบให้เบิ่งครับ เราก็จักไปเลยครับ จักก็ระวังมือเลยเด้อครับ เวลาจักตอกสานเส้นมันยาวครับ บางคนอาจสิจักแล้วมันสลับหน้าสลับหลังหรือมันเสียวครับ พยายามครับ อย่าจับยาวครับ มือข้างนี้ครับ จับช่วงจ่อๆนะครับ กลับไปขยับมาทีละหน่อยครับ นี่ครับ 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 พอเราจับยาวจั่งซี้นะครับ มีโอกาสที่มันสิเสียวหรือว่ามันจะสลับครับ ถ้าจับยาวจั่งซี้ครับ นี่ครับ ครับ ฉะนั้นให้เราจับสั้นๆจั่งซี้ครับ ยิ่งไม้จับบ่ลงเท่าใดยิ่งต้องจับสั้น แต่ก็ระวังมือแล้วก็ผ่าได้เลยครับเด้อ นี่ครับ ครับ วิธีจับครับ ครับ จับ สั้นๆครับ ครับ ครับ จับสั้นๆจั่งซี้ครับ ครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ค่อยๆไปครับ อันนี้จักทางติ๋วนี่มันง่ายอยู่ครับ ถ้าเราจักบ่เอาติ๋วเอาเนื้อมันนั่น มันสิสลับครับ ฉะนั้นให้จับช่วงสั้นๆครับ นี่ เรื่อยๆครับ จับแล้วนะครับ เราก็ลูบนี่ครับเอาเสียนออกก่อนครับ อย่ามันทิ่มมือครับ ลูบเอาเสียนออกก่อนครับนี่ครับ จะได้บ่บาดมือบ่ทิ่มมือเราครับ ทีนี้ครับขูดนะครับจับแบบนี้ลูบให้มันได้ครับ ให้มันได้ความอ่อนความแข็งที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าอย่าอ่อนหลายนะครับเอาพอดีสานครับ อ่อนมัน สำคัญที่สุดของตอกสานครับ หม่องขอมันเนี่ยครับพยายาม ถ้ามันแข็งจับเบิ่งมันแข็งกว่า หม่องกลางป้องมันนี่ครับ มันจะแข็งกว่าอยู่แล้วให้เราลูบลงจักหน่อยครับนี่ครับ เพราะว่าเวลาสานมันสิบ่แข็ง สิสานง่ายครับ แล้วก็ตรงปลายนะครับ ปลายสุดมันทั้งสองฝั่งก็พยายามเฮ็ดให้อ่อนไว้ให้ได้ครับ ให้บางกว่า ตอกครับ เพราะว่าหม้องนี้เราสิเอาไว้ต่อ มันสิทับเส้นกันครับ พอเราได้แล้วนะครับเนาะทีนี้ เราก็สิมาลบเหลี่ยมนะครับที่แรกครับ ขูดออกจักหน่อยครับ แค่บ่ให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ บ่ต้องขูดออกหลายครับ เพราะว่าเวลาสานมันสิงามครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตอกสานเรานะครับ ก็เป็นว่าโอเคเนาะครับเนาะสำหรับตอกสานนะครับ สงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับผม เอาสำหรับวิธีเหลาตอกสานนะครับเด้อ คลิปนี้ก็คือสิขอจบแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเบิ่งวิธีก่อกันครับ ว่าเราสิเริ่มจั่งใดในการก่อ แล้วก็คลิปต่อไปก็คือ ขึ้นคอ ขอปาก คือสิจบแค่นั้นครับเพราะว่าการเจาะงา การขอบ และก็การเฮ็ดงาใส่งาผมลงไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในเพลย์ลิสต์สานตุ้มปลากดนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชม สวัสดีครับ